วิธีเตรียมสระว่ายน้ำให้พร้อมใช้สำหรับหน้าร้อนใกล้จะเข้าหน้าร้อนกันแล้วนะคะ ถึงเวลาทำให้สระว่ายน้ำใสสะอาดพร้อมใช้งานกันแล้วค่ะ ควรจะทำยังไงกันบ้างไปดูกันค่ะ อย่างแรกให้เก็บกวาดสระและทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะคะ กรณีในสระมีฝุ่น ใบไม้หรือน้ำขุ่นก่อนเติมสารเคมี ควรเริ่มจากใช้ skimmer ช้อนใบไม้และเศษขยะออก จากนั้นใช้แปรงขัดพื้นและผนัง หรือจะใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดสระก็ได้ค่ะ อันที่ 2 เช็คคุณภาพน้ำและปรับสมดุลค่าเคมีค่ะ ค่าเคมีที่เหมาะสมช่วยทำให้น้ำใส ปลอดภัย ไม่ทำให้ผิวระคายเคือง ค่า pH ควรจะอยู่ที่ 7.2 ถึง 7.6 ถ้าค่า pH สูงไปอาจจะทำให้น้ำขุ่นและทำให้คลอรีนทำงานได้ไม่ดีค่ะ และค่าคลอรีนควรจะอยู่ที่ 1-3 ppm เพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะสำหรับการเช็คค่าเคมีในน้ำควรใช้ test kit หรือแถบวัดน้ำจุ่มลงไปแล้วเทียบสี หากใครยังไม่มีตลับวัดค่า pH และคลอรีน แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะสามารถวัดได้ทั้งค่า pH และคลอรีน สะดวกมาก 3. ล้างระบบกรองน้ำโดยการ backwash นั่นเองค่ะ เมื่อระบบกรองน้ำสะอาดจะทำให้น้ำใสได้นานก่อนเปิดใช้งานสระควรล้างระบบกรองให้พร้อมสำหรับใช้สระว่ายน้ำค่ะ ระบบกรองทรายควรใช้โหมด backwash ล้างย้อนทุกๆ 1-2 สัปดาห์ ระบบกรองผ้าควรถอดตัวกรองมาถอดล้างด้วยน้ำแรงดันสูง และสำหรับถังกรองกระดาษควรล้างแผ่นกรองและเติมสารกรองใหม่ค่ะ 4. เติมน้ำให้เพียงพอและเปิดระบบหมุนเวียนน้ำ หลังจากเติมน้ำแล้วให้เปิดเครื่องกรองน้ำให้ทำงานอย่างน้อย 8-12 ชั่วโมงต่อวันค่ะ 5. ใส่สารป้องกันตะไคร่เพื่อป้องกันตะไคร่น้ำเขียวในสระว่ายน้ำ อากาศร้อนทำให้แบคทีเรียและตะไคร่โตเร็วขึ้น ควรเติมน้ำยา Swim Clean เพื่อป้องกันน้ำเขียว ข้อสุดท้าย อย่าลืมเช็คอุปกรณ์สระว่ายน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอด้วยนะคะ ถ้าจะใช้สระให้สนุกต้องมีอุปกรณ์ให้ครบ เช็คไฟใต้น้ำว่าทำงานได้ปกติหรือเปล่า เติมลมห่วงยางและโฟลว์ให้พร้อมเล่น จัดที่นั่งริมสระให้สวยพร้อมรับแสงแดด หากทำตามนี้นะคะ รับรองว่าสระว่ายน้ำของเราจะน่าเล่นและใสสะอาดตลอดหน้าร้อนนี้แน่นอนค่ะ